ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายมือสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ บ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวช้างร้อยเอ็ด พากินพาเที่ยวอีกเช่นเคยครับ วันนี้บ่าวช้างพาพี่น้อง ไปร่วมทำบุญนะครับ เนี่ย วันนี้บ่าวช้างไปทำบุญอยู่ จังหวัดตรังนะครับ ภาคใต้ไปกับ คณะทัวร์บุญท่านเนี่ยครับ มีพี่น้องไปนำกันหลาย 10 กว่าคนอยู่ครับ30 คนครับผม นี่ครับ คือคณะทัวร์น้ำกันเนาะครับพี่น้อง30 กว่าคนครับ บ่เต็มรถ เที่ยวทะเลกันครับ นี่ครับแถว นี่ย่ำมือแรงเขาเจ้าสิมาทุบซิดเบ็ดกันนะครับแถวนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ที่เล่นใช่ไหม
ที่ไหนที่เล่นปลา ป้าตาคือว่าไปดีเดียว
30 โล
ไปไกลเถอะพ่อ
ผมไม่ไปหรอกผมไป จะเล่นน้ำแล้ว
ได้
ได้
เสียเที่ยวมาแม่พ่อ
ได้
ช่วงนี้ น้ำลดลงเนาะครับนี่น้ำลดลงหลาย น้ำแรงโอ้เรียบเรียกกำลังเข้ามา น้ำขึ้นอีกเทียกับประมาณ5 ทุ่มมาทันว่าถามเล็กน้อยเนาะ นะครับ ต้นสนริมทาง ไม่รู้ว่าโชเฟอร์จะพาเข้าไปใส่อีกเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวไปเพิ่งเรื่อยๆรถมอเตอร์ไซค์มันมาจอดนี่คือหมู มาตกเบ็ดมั้งครับเนี่ย มอเตอร์ไซค์จอด มอเตอร์ไซค์อยู่ทางลง อ๋อนี่ทางลงไปตกเบ็ด ครับ โชเฟอร์จะพาเขากลับไปแล้วครับ
ชาติหาดเจ้าใหม่
ตอนนี้ โชเฟอร์พาเขาย้อน ขึ้นไปทางนี้แล้วครับที่พามาถ่ายรูปเลย ข้างหน้ามีแต่เกาะนะครับ ภูเขาเป็นเกาะงามครับ นู่นละครับ เขาจะไปทางพุ้นแล้วครับ ที่เขาเลี้ยวทาง วันนี้เขาไปทางนี้เนาะครับ เมื่อกี้เขามาทางนี้ นี่ เขามาจากนี้ เขาเลี้ยวซ้าย อันนี้เขาไปทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็คือเป็นท่าเรือนะครับ หม่องเล่นน้ำได้นะครับ ทางนี้ก็ได้ ทางที่พาไปเมื่อกี้เล่นน้ำบ่ได้ครับ มันอันตราย เขาเจ้าห้ามเล่นน้ำ แต่ว่าแถวนี้เล่นน้ำได้ ประชาชนก็มาหากินข้าวแลงกันอยู่ ลมชมวิวกันเนาะครับ เพิ่นว่าทางนี้ไปท่าเรือเพิ่นว่าครับ นี่ครับ สงสัยคนก็สงสัยคนในพื้นที่นะหมู่นี้แหละครับ นี่มาหานั่งเซากินข้าวกันยามมื้อแลง เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนาะ นี่ก็หม่องจุดนักท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่ท่าเรือมั้งนี่ครับ นี่แหละเป็นท่าเรือ
คือบ่งาม
นี่นะครับ
ที่ไปเล่นน้ำ
เกาะต่างๆ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปเล่นน้ำหม่องเก่าหม่องหั้นละ อันนี้เราพามาเบิ่งท่าเรือซื่อ แม่น พุ้นน่ะ ทางพุ้นล่ะ อันนี้เป็นท่าเรือนะครับนี่ พุ้นนะครับ
ถ่ายรูป
ท่าเรือ เออ เราพามาถ่ายรูป
เขามาถ่ายรูป
โอ้ นี่เดี๋ยวของถ่ายรูปนะ ถ่ายรูป
ท่าเรือปากมง
ท่าเรือปากมง
เดี๋ยวเราสั่งพายางลงไปเบิ่งเนาะ พุ้นนะครับ เป็นภูเขา ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้โชเฟอร์พาเฮามาเที่ยวท่าเรือปากเมงนะครับ ประตูสู่ทะเลอันดามันครับ นี่ครับ
โอ้ สวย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 มาแม่
พุ้นครับ ท่าเรือ ประตูสู่ทะเลอันดามัน ท่าเรือปากเมง ประตูสู่ทะเลอันดามันก็คือเชื่อมลงไปหลายจังหวัดหลายเกาะนำกันนะครับนี่ เกาะภูเก็ตก็ไปได้นะครับ ท่าเรือท่าแห่งนี้ครับ ตอนนี้คือน้ำทะเลมันลงนะครับ บ่มีน้ำ นี่ครับ มีเรือเฟอร์รารี่เรือโดยสารต่างๆ เข้ามาเทียบท่านี่หลายนะครับ น้องประชาชนก็ มาจากเกาะ มาจาก หมองหันหมองนี่ก็มาขึ้น นี่แหละครับ
ตรังตรังตรัง
ครับ ตอนนี้น้ำลงครับครับน้ำลง เพิ่นมาปลูกป่าชายเลนไว้นะครับนี่ ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นมาสิงามนะครับป่าชายเลน ครับ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป หรือมาหายางเล่นยามมื้อแลงก็มีหรือ ผู้โดยสาร ที่ไปเกาะต่างๆก็มีมาเรื่อยๆเนาะครับ คุณครับเรือกำลังเข้ามา เรือออกไปก็มี นี่ครับ ทางพุ่นก็คือชาวบ้านหมู่บ้านประมงนะครับ คุณครับเรือประมงก็เขามาจอดเรียงรายกันอยู่ หมู่บ้านประมงนะครับ นี่ก็เป็นเรือประมงหาปลาของชาวบ้านนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น
เรือหาปลาสิ
เรือหาปลา จอดเรียงรายกันในหมู่นี้ครับ ตอนนี้ท่านนี่ลงไปหาปลานะครับนี่งาม นั่นก็เกาะแข่งต่างๆ บรรยากาศเนี่ยมันเลี้ยงเป็นแต่ไม่หายางเหรียญอยู่ครับแถวนี้ อากาศเย็นดีอยู่ตอนนี้มันร้อน นี่ครับหมองนี้ก็คือท่าเทียบเรือนะครับนี่ เรือโดยสารมากอะ มาจอดขึ้นจอดลงอยู่หมองนี้แหละครับ นี่ครับ ทางขึ้นไปฟัง นี่คือเรือโดยสารนี่เพิ่นสิออกเป็นเที่ยวมั้งครับนี่หรือสิมีคนเหมาไปหันไปนี่เนาะ จอดรออยู่นี่ครับ บ่รู้ว่ามีเหตุอหย่างเนาะครับเนี่ยมีรถ กู้ชีพฉุกเฉินมาจอดรอเลยครับแล้วก็ ทีมกู้ชีพออกไปรอรับแล้วก็มีเรือคันหนึ่งกำลังตรงเข้ามาด้วยครับผม บ่รู้ว่ามีเหตุการณ์อหย่างเนาะครับ โอ้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวมาจากไสบ่ โอ้เป็นหยังบ่ครับ นี่ครับ บ่รู้เพิ่นเป็นหยังนะครับหมดสติครับ ตอนนี้ทางกู้ชีพกำลังสินำขึ้นรถ เป็นผู้หญิงเนาะครับ
กำลังเดินทาง จากฝั่ง ท่าเรือ ปากเมง จังหวัดตรัง มุ่งสู่เกาะ ไม่ อยู่นี่แหละ นั่งแค่ตรงนี้แหละ
อัน
นี้น้ำลงแล้ว น้ำลงแล้ว
กำลังกลับเข้าสู่ฝั่ง มาเที่ยวทะเลกับหมู่คณะ นี่คือทะเลแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง ฝั่งอันดามัน กำลังกลับเข้าสู่ฝั่ง
มาฮอดทะเลแล้วครับนี่ นี่เขาเจ้าพามาเล่นน้ำทะเลแล้ว สุดลูกหูลูกตาเลยครับ แต่ว่าเกาะหลายเป็นตาหน่าย นี่ประชาชนก็มาหานั่งกินเหล้ากินเบียร์กินข้าวแลงกันเนาะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงดี น้ำลดลงครับ น้ำลดลงบักหลายเลยนี่ เห็นไหมครับ จากฝั่งอยู่พี้ พุ้น ลดลงพุ้น แถวนี้คนก็เล่นน้ำบ่หลายนะครับ มีบ้าง หอยหลายครับ หอยตาย ครับ น้ำเย็นดี คลื่นบ่แฮงแล้วครับ คลื่นบ่แฮงปานใด
ฝากแน่นี่ เอาก็ชูท้ายทาเลยนะ เอา
เจ้ารองเท้า ฝากคนไว้ คุณแม่ตากับมาลงมาเอาไว้ตาไว้ได้ ตากับ วัดกับเรียบมาลงมา
น้ำบ่ค่อยงามครับ มันช่วงนี้มันน้ำทะเลลง น้ำก็เลยบ่ใสแต่ว่าลงลึกๆก็ใสนะครับนี่มันฟังโพด นี่ครับ ได้ยินบ่พี่น้องขอโทษคนเล่นน้ำอู้นะครับท่าเรือเดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆบนเมื่อกี้นี่ครับท่าพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี่ครับ ท่าเรือ มองเล่นอยู่แถวนี้นะครับนี่ส่วนมากคนก็สิเล่นอยู่แถวนี้ ไปสุดต้นไม้พุ่นละครับ วันนี้บ่มีฝนครับอากาศดี บรรยากาศ ครึมๆแต่ว่าบ่มีฝน มืดอันนี้ก็เป็นการละเล่น อีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยตามชายหาด เป็นบอลชายหาด เนี่ยขึ้นจากทะเลนะครับเนี่ย วันนี้ก็สิเดินทางไปวัดกัน มันมืด มันมืด จบทริปจากการเล่นทะเลแล้วครับ วันนี้ก็เข้าสู่การฟังเทศน์ฟังธรรม ธรรมะ ธรรมะ เดี๋ยวบ่ได้มาเล่นทะเลอีกแล้วครับ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งทะเลอีกแล้ว นี่คือจบทริปการเที่ยวทะเลครับ ต่อไปก็มื้ออื่นก็ทำบุญ ทำบุญถวายผ้าป่านะครับ มื้ออื่น มื้อแลงนี่มี
แลงสวดมณฑล
เทวาทุกสถาน วิมานเหนือใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไว
มื้อนี้เป็นมื้อบวงสรวงนะครับ เมื่อวานนี้เป็นทำพิธีพุทธาภิเษกเพิ่น แล้วก็เช้านี้เป็นพิธีบวงสรวงของหลวงปู่ทวดครับ น้ำทะเลจืดครับ
ทั้งแปดท่านเมื่อกี้นะครับ ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บ่าวช้างก็สิเดินทางกลับเมืองเลยนะครับ
แปดท่านเมื่อกี้นะครับ นะ จะได้ปักธูปบูชาเครื่องสังเวย ลำดับนี้จะได้เป็นการถวายเครื่องสังเวย ทั้งแปดท่านเมื่อกี้นะ ธูปคนละเก้าดอก
นี่ก็สิเดินทางกลับ
บนเครื่องสังเวย หรือถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่จะ
นี่ทางทีมงานเฮาก็เดินทางกลับแล้วเด้อครับเด้อ บัดนี้เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว แต่พิธีทางวัดก็ยังมีอยู่
ไม่ได้ กลับรถ